สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามตัวลาวพัฒนา ของพ่อจ่อยแม่นาง แล้วก็ชุดเต็มครัวลาวของแอดมินหนูน้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำแน่เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของพ่อจ่อยเนาะค่ะเนาะท่านใดที่บ่ทันเห็นชุดพิเศษท่านผู้ชม ชุดพิเศษท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยได้ลงคลิปไปแต่เมื่อวานแล้วเด้อค่ะเด้อเอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเห็นแคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อ ต่อมาก็จะเป็นเลขเด่นรวมทั้งสามสูตรนะคะเด่นทั้งสามสูตรท่านผู้ชม งวดนี้ชนกันไปที่เด่นหา เด่นหาเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมาที่นี่ของพ่อสระแก้วของพ่อสระแก้วท่านผู้ชม อ่าเห็นใต้คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ อ่าของพ่อสระแก้วท่านผู้ชมอ่าเลขดับท่านผู้ชมเลขดับเลขดับบน อ่างวดที่ผ่านมาพอดับสี่แม่นบ่เพิ่นคอมเมนต์ว่า พ่อสระแก้วดับไม่อยู่นะไหนบอกว่าดับ อยู่ ของพ่อสระแก้วนี่ ดับสิบหน่วยบ่เกี่ยวกับหลักร้อยเด้อค่ะเด้อดับบนสิบหน่วย ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะคะ งวดนี้ได้ดับศูนย์ ข้างบนข้างล่างดับสองเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางของพ่อสระแก้วดับบนสิบหน่วย ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะคะอ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ พ่อสระแก้วท่านผู้ชม รวมเลขเด่นทั้งสามสูตร ชุดพิเศษ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางของพ่อจ่อยท่านผู้ชม ก่อนอื่นแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับแนวทางของพ่อจ่อยแม่นางเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกเซียนท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาของพ่อจ่อยเข้าไป ชุดกันเนาะค่ะเนาะเข้าไปที่โตกันท่านผู้ชมเข้าไปที่ตัวกันสี่แปดตัวกลับ เลขออกแปดสี่ท่านผู้ชมเอามาเบิ่งงวดนี้กันเลยเนาะค่ะเนาะ เลข เด่นลาวพัฒนาของพ่อจ่อยนะคะ วินสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้งวดนี้เลขพอมาเลี่ยงเลยท่านผู้ชม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด จับคู่นะคะก็จะมีหกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า กันแปดเจ็ด ศูนย์ห้า งวดนี้ เร่งไปที่ตัวกันได้อท่านผู้ชมของพอจอยมาตัวกันสองงวดติดแล้วเด้ ตอนแรกบ่ค่อยมา หลังๆมานี่เข้าไปสองงวดติดแล้วเด้อท่านผู้ชม เร่งเบิ่งที่ชุดกัน ชุดสามตัวงวดนี้มีชุดสามตัวนำท่านผู้ชมชุดสามตัวนะคะห้าแปดเจ็ด สี่แปดเจ็ด ห้าศูนย์ห้า คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ต่อมาก็จะเป็นของแม่นางนะคะงวดที่ผ่านมาของแม่นางท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาของแม่นาง เข้าไปเลขวินท่านผู้ชมเข้าไปที่เลขวิน แม่นางโทรมาว่ามีคนอ่าได้นำแม่นางอยู่ท่านผู้ชม เอฟ ซี เก่าของแม่นางเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งงวดนี้กันเลยเนาะค่ะเนาะ อ่า ของแม่นางเขาวิน คันพ่อเฮาสิเอานำบัตรบ่เข้าวินเด้ท่านผู้ชมของแม่นางแอดมินหน่อยสิเบิ่งแต่เลขวิ่งรูดของแม่นางท่านผู้ชม หากท่านใดมักวินก็ เบิ่งแต่เลขวินแม่เด้อค่ะเด้อเลขวินหนึ่งเก้าสองสี่เจ็ดศูนย์ เลขติดห้าหกแปด เลขวิ่งสองกับสี่เจาะไปที่วิ่งสองรูดสองนะคะ เบิ่งเด้อท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของแม่นางนี่ อ่าเลขวิ่งของแม่นี่จะอยู่หลักหน่วยนะคะหน่วยบน หน่วยล่างบ่ เป็นหลักร้อยบ่ท่านผู้ชม เนาะถ้าเป็นหน่วยล่างนี่สิเป็นหลักร้อย ของแม่สิอยู่หลักหน่วยเด้อท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งถ้าแม่จับคู่เขานี่มันก็สิอยู่หลักหน่วยเลย วิ่งสองกับสี่เจาะไปที่วิ่งสองรูดสองนะคะ จับคู่ก็จะมีสองสอง เก้าสอง หนึ่งสอง สี่สองและเจ็ดสอง สามตัวแปดเจ็ดสองนะคะ เลขติดแม่สิจับใส่หลักร้อยท่านผู้ชม ตั้งแต่ว่างมากเลขแม่จับเข่าคืองวดเดี่ยวเด้อค่ะเด้อส่วนหลาย สิเข่ามองนี่มองนี่ แล้วก็เข่าวินเด้อค่ะเด้อแล้วก็เข่าวินท่านผู้ชม อ่ะแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อต่อมาก็จะเป็นชุด เต็มครัวลาวแอดมินหนูน้อยนะคะ ชุดเต็มครัวลาวงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เด้งทั้งบนและล่าง เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งงวดนี้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับชุดเต็มครัวลาวท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเด้งทั้งบนและล่าง งวดนี้ท่านผู้ชมชุดที่แอดมินหนูน้อยขีดไว้นี่ แอดมินหนูน้อยมักเด้อค่ะเด้อมักท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ทันได้ลงอยู่ อ่ามื้อนี้เดี๋ยวรอเบิ่งชุดสรุปแอดมินหนูน้อยก่อนท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยจังสิลง อ่าแต่ว่ามื้อนี้มักเลขอ่า ติดสองเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยมักเลขติดสองแล้วก็ติดห้า คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับชุดเต็มครัวลาวท่านใดที่ สิเอาไปคัดเอาเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าไปแปดสี่กับสามห้าเด้งทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชม เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยสิรีวิวขายสินค้าท่านผู้ชม มีบางคนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ว่าสิมา วางแนวทางตัวเลขหรือว่าสิมาขายของ ทั้งสองอย่างเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยมารีวิวตัวเลขให้เบิ่งนำแล้วก็ขายสินค้าให้นำ หากท่านใด อ่าบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชมก็เบิ่งแต่ตัวเลขรีวิวให้ คนเพิ่นที่ซื้อเทื่อเพิ่นอาจสนใจเนาะค่ะเนาะถ้าบ่รีวิวก็บ่มีผู้เห็นท่านผู้ชม อ่าสบู่เซรั่มเด้อค่ะเด้อสบู่เซรั่มท่านผู้ชมท่านนี้เพิ่นใส่ไปเดือนกว่าๆเมื่อวานนี้เพิ่นถ่ายรูปส่งมาฝ้าจางออกท่านผู้ชม อ่าท่านใดที่ใส่เซรั่มตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เซรั่ม สารสกัดเซรั่มจากสมุนไพรสิบแปดชนิดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ท่านใดที่สนใจใช้ได้ทั้งชายและหญิงนะคะสำหรับสบู่เซรั่มชุดละสี่ร้อยบาทถ้าหากท่านใดที่อยากจะสั่งเซรั่มอย่างเดียวก็ได้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าถ้าหากท่านใดที่อยากจะใส่สบู่นำก็ได้ท่านผู้ชมจัดให้ชุดละสี่ร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าเอาอย่างเดียวนะคะสำหรับเซรั่มหรือสบู่ ขวดละสองร้อยห้าสิบบาทมีค่าส่ง ห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งสามสิบห้าหอดห้าสิบบาทพุ่นละท่านผู้ชมก็แล้วแต่พื้นที่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรเพื่อสุขภาพนำท่านผู้ชม ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะมาสั่งยาสีฟันสมุนไพรนำแอดมินหน่อยไปใส่ด้วยค่ะเด้อสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ ส่วนสบู่นะคะสบู่ก็จะเป็นสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ อ่าเป็นสบู่ ล้างหน้าถูตัวได้นะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทกลิ่นหอมฟองเยอะนะคะสำหรับสบู่กุนต้าท่านผู้ชมแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพเด้อท่านผู้ชมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ชอบทานกาแฟเนาะค่ะเนาะแอดมินหน่อยก็มีกาแฟ สมุนไพรเพื่อสุขภาพลองมาสั่งไปทานเด้อท่านผู้ชม จะมีโมโน กับเขาชะงุ้มนะคะโมโนบำรุงสายตา เขาจะงมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ สำหรับกาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทนะคะสองกล่องห้าร้อยยี่สิบบาทแอดมินหนูน้อยส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจโทรสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มเข้าบ้านนะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะหากท่านใดที่อยากจะเข้ารับแนวทางตัวเลขในกลุ่มใดเลยเข้ากลุ่มฟรีนะคะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเข้ากลุ่มกับแอดมินหนูน้อยเข้าบ้านแอดมินหนูน้อยบ่มีเสียเงินเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ